เขาจะพานักกีฬาลงสนามนักกีฬาก็เดินตามครู ช่วงเวลาความบันเทิงต่อไปนี้เขาจะว่ามา นางมา ตัวซ้อมไปถึงหู ยืนพอยืนปุ๊บพวกเราก็กลับหลังหัน เราก็ต่อท้ายต่อแถวเป็นอย่างนี้ต่อมาเป็นหน้ากระดานต่อมาเดี๋ยวเคยยืนนี่ จำไว้เด้อ ที่นี่ลุกกลับมาต่อนี่ ลุกกันยังมาต่อนี่ต่อนี่ต่อนี่ ตอนนี้ประตูยืนนี่เธอก็กลับมานี่ต่อกันไปต่อ นักกีฬาทำความเคารพ หัวหน้าทีมมาก่อนเขาจะเรียกหัวหน้าทีมมา สัมผัสมือจับมือกันเอามือคนที่จับเขา จับมือนี่ โอส้ม ผู้ชนะจะได้เลือกแดนเท่านั้น เราจะเอาข้างไหนแดนไหนเอาฝั่งไหน อยู่ฝั่งนี้เนาะผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้นะครับ นักกีฬาอยู่เฉยๆผู้ชายอยู่กับที่มาสัมผัสมือ มาเดินมา ย่างมาปฏิมาหาคู่
เธอโยนเลย โยนไปไกลเลย อย่าไปโยนหาผู้ชายใช่ไหมลูกโยนหาเพื่อนผู้หญิงลูก เติมมานี่เร็วๆเร็วๆโยนมา โยนไปนู่นหาเพื่อนเร็วๆเร็วๆ
ต้องทุ่มให้เพื่อนทุ่มหาประตูอย่างเดียว มาอะไรเอาบัดนี้ ครับ ครับ เก่งแล้ว ครับ ครบยังเก่งยัง พัก ไปนั่งพักก่อนไปมันแดดมันแดดที่ไข่ไป พัก ใครเป็นคนทุ่มผู้หญิง จับบอล หัวหน้าที่จะขวางไปที่ละ ไป
เอาแม่เร็ววิ่งวิ่งเร็วเร็ว
ก่อนเก่งมาไปอีก
เจ็บเอาแม่เจ็บ
เตะไปเอาสิเตะไประวังผู้ชาย เอาระวัง
เอา เอ้ย เราแล้ว
ผู้หญิงวิ่งไปเลยแล้ว
เอาแม่บึ้มบึ้ม บึ้มมาบึ้ม
ผู้หญิงอย่าแย่งกันผู้หญิงอย่าแย่งกัน อย่าใส่มืออย่าใส่มือใส่ขาตีอย่างเดียวอย่าเหยียบ
เร็วเร็วยิงเลย
ระวังเตอร์ เตอร์
เออ เตะดู
เตอร์ระวังบอล
ไปเลยไปเลย
ระวัง ระวัง จับโอเคเก่งมากเลย อย่าถอยที่ละลูกอย่าถอยขึ้นไป โอเค ครูบอกด้านข้างที่ล่ะนานระวังดีๆระวัง
กลุ่มบ่มีคนน่ะ
ขยับลงมาอินเตอร์ขยับลงมาอินเตอร์ขยับลงมาระวังระวัง จับระวัง
ดูบอลดู
ดูบอลอินเตอร์ดูบอล นานออกผู้ชายเตะออกเอาอย่าไปจับยังว่าด่านเห็นบอล
อินเตอร์ขึ้นสูงเกินไป
เป็นยังไงขยับลงมายังผู้หญิงอย่าเอามือจับนะ
เอา
อาจจะ เตะมุมอีกแล้วเตะมุมอีก
เตะอีกเตะอีก
เอ๊ะ
ยิง
ดูบอลหน่อยเดี๋ยวไปใส่
บอลกีฬา
ระวังผู้หญิงระวัง
ไปอีก
เตะแห้ง
มาระวัง
เตะเตะบ้าแม่
ระวัง แต่บอลเด็กได้บอลดีเว้ยนี่บอลหน่อย ระวังพีเตอร์โอเค ไปข้างหน้าน่ะ
เก่งมากเลย
ห้ามออกจากนอกวงกลมแล้วน่ะ
เออ